สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะประเด็นที่เราจะนำเสนอในวันนี้ค่ะเริ่มต้นจะพามาติดตามวิธีแก้อาการปวดหัวแบบ ง่ายๆที่หลายวิธีคุณสามารถทำได้ด้วยตนเองในขณะเดียวกันจะพาไปเจาะลึกทำความรู้จักกับนวัตกรรมนาโนกราฟีนที่นำมาใช้ในทางการแพทย์และทิ้งท้ายกันเช่นเคยกับเรื่องราวดีๆที่ช่วยทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมก้าวสู่การพัฒนาด้านดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ กับการบริการด้านดิจิทัลของธนาคาร ที่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์ และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้น อาทิการขอสินเชื่อ โดยสามารถส่งเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อผ่านแอป พร้อมติดตามผลการยื่นขอสินเชื่อได้ง่ายๆด้วยตนเองการเปิดบัญชีเงินฝากประจำดิจิทัล ที่สามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำและตรวจสอบข้อมูลผ่านแอปได้ทันที และการฝากโอน เงินฝากออมทรัพย์พิเศษซูเปอร์ออมทรัพย์พิเศษ จากเดิมที่ต้องฝากโอนที่สาขาธนาคารเท่านั้น พร้อมกันนี้ธนาคารจะยกเลิกการให้บริการแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen ได้ที่ App Store Play Store และที่ App Gallery สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอชแบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันที่เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ความสามารถของเขาถูกท้าทายด้วยภารกิจสุดหิน
ฉันต้องการให้นายช่วยเจาะห้องนิรภัยที่มีการคุ้มกันดีที่สุดในโลก
มันสมองเหนือชั้น
ตอนทุกคนไปรวมตัวกันที่จัตุรัสกล้องวงจรปิดทุกตัวจะหันหน้าออกจากตึกไปหาฝูงชน
กับแผนปล้นระดับโลก
เรามีเวลา หนึ่งร้อยห้า นาทีเพื่อทำให้สำเร็จ
มันอยู่นี่
รูปแกะสลักเนี่ยตอนที่สร้างมันเนี่ยพวกเขาไม่มีเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวแต่พวกเขามีตาชั่งถ้าน้ำหนักในห้องเปลี่ยนแปลงแค่นิดเดียวน้ำจะท่วมทั้งหมดในทันที
ห้ามใครเข้าออกจากแบงค์โดยเด็ดขาดถ้าฉันไม่สั่ง
หยุดโลกปล้น Way Down วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ยี่สิบนาฬิกาทาง True Movie Hits True Vision ช่อง หนึ่งสามห้า และ สองสองสี่ ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงอาการปวดหัวเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ มักจะเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศ ทุกวัย จะปวดเล็กน้อยปวดรุนแรงก็แล้วแต่สาเหตุนะคะ แต่พอเวลามีอาการปวดหัวขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็นึกจะไปหยิบยาแก้ปวดมากินในทันที ถือว่าเป็นยาสามัญประจำบ้าน ก็ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวลงไปได้ แต่ยาอะไรก็ตามถึงแม้จะเป็นยาสามัญประจำบ้าน ถ้าเกิดกินมากเกินไปก็ไม่ดีต่อสุขภาพไม่ดีต่อร่างกาย ดังนั้นในวันนี้ค่ะ เราจะมีเคล็ดลับคำแนะนำวิธีแก้อาการปวดหัวที่คุณก็สามารถทำเองได้ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งยาและไม่จำเป็นต้องไปพบแพทย์ทำอย่างไรได้บ้างนั้นไปติดตามด้วยกันค่ะ
อาการปวดหัวเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะคะ แต่ละคนก็อาจจะมีลักษณะอาการและความรุนแรงของอาการปวดหัวที่แตกต่างกัน ซึ่งตามปกติแล้วอาการปวดหัวในชีวิตประจำวัน มักจะไม่ได้เกิดจากโรคร้ายแรง ส่วนมากมักจะเกิดจากความเครียดจากการเรียนหรือการทำงาน การพักผ่อนไม่เพียงพอ และการที่ร่างกายขาดน้ำ ซึ่งก็สามารถหายได้ด้วยการดูแลตัวเองวันนี้เราจึงรวบรวมวิธีการแก้อาการปวดหัวง่ายๆ ที่หลายวิธีสามารถทำได้ด้วยตนเองที่บ้านมาฝากกันดังนี้ค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ อาการปวดหัวอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายของเราต้องการการพักผ่อน เมื่อมีอาการปวดหัวอาจจะลองหยุดทำงานหรือพักสายตาหรืองีบสักสิบนาที เพราะการทำงานต่อทั้งๆที่มีอาการปวดหัวจะยิ่งทำให้ปวดหัวมากขึ้น และบางครั้งอาการปวดหัวก็อาจจะเกิดจากการนอนไม่พอหรือความผิดปกติด้านการนอน เช่นนอนไม่หลับหรือภาวะหยุดหายใจขณะหลับ ซึ่งอาจทำให้ปวดหัวเรื้อรังเพื่อการนอนที่มีคุณภาพ ควรเข้านอนและตื่นนอนให้เป็นเวลา ระยะเวลาการนอนที่เหมาะสมของผู้ใหญ่โดยทั่วไป ก็คือวันละ เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงค่ะ เนื่องจากถ้าเกิดนอนมากเกินไปก็อาจจะไปกระตุ้นให้เกิดอาการปวดหัวได้ด้วยเช่นเดียวกัน และก่อนเข้านอนควรทำกิจกรรมที่ช่วยให้ร่างกายและจิตใจผ่อนคลาย เช่น อาบน้ำอุ่นและอ่านหนังสือ หลีกเลี่ยงการดูโทรทัศน์ เล่นอินเทอร์เน็ต และดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนหรือแอลกอฮอล์ ซึ่งจะทำให้นอนหลับยาก จิบชาอุ่นๆและดื่มน้ำให้เพียงพอ การดื่มชาสมุนไพรอุ่นๆ เช่น ชาขิง ชาคาโมไมล์ และชาเปปเปอร์มินต์ที่มีสรรพคุณช่วยบรรเทาอาการปวดหัว ก็ถือเป็นวิธีแก้ปวดหัวที่แนะนำเช่นเดียวกันนะคะ แต่ผู้ที่มีโรคประจำตัว หรือใช้ยารักษาโรคใดๆอยู่ก็ควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อนจะดื่มชาสมุนไพรค่ะ เพราะว่าสมุนไพรเหล่านี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อโรคที่เป็นอยู่ และประสิทธิภาพของยาได้ นอกจากนี้การดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอในแต่ละวันจะช่วยป้องกันภาวะขาดน้ำที่อาจจะเป็นสาเหตุของอาการปวดหัวได้ โดยกระทรวงสาธารณสุขแนะนำให้ดื่มน้ำวันละ แปดถึงสิบ แก้ว ทั้งนี้ปริมาณการดื่มน้ำของแต่ละคนนั้นจะแตกต่างกันตามเพศ ช่วงวัย และกิจกรรมที่ทำในแต่ละวันค่ะ นอกจากนี้ก็ควรต้องหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ เพราะอาจจะไปกระตุ้นทำให้เกิดอาการปวดหัวได้มากขึ้น ประคบเย็นวิธีแก้ปวดหัวอีกวิธีหนึ่งคือการประคบเย็น โดยให้ใช้ผ้าชุบน้ำเย็น เจลเย็นสำเร็จรูป หรือน้ำแข็งก้อนเล็กๆ แล้วห่อด้วยผ้าสะอาด จากนั้นนำมาประคบบริเวณที่รู้สึกปวด เช่น หน้าผาก ขมับ รอบดวงตา และท้ายทอย ซึ่งจะช่วยลดการอักเสบ ชะลอการทำงานของเส้นประสาท และทำให้หลอดเลือดหดตัว จึงช่วยทำให้อาการปวดหัวดีขึ้นได้ค่ะ อโรมาเทอราพีเป็นการนำเอาน้ำมันหอมระเหยมาใช้ในการบำบัดและการรักษาโรค ซึ่งน้ำมันหอมระเหยบางชนิดนั้น จะมีคุณสมบัติช่วยบรรเทาอาการปวดหัว เช่นน้ำมันลาเวนเดอร์ และน้ำมันเปปเปอร์มินต์ โดยสามารถสูดดม สเปรย์ลงบนหมอน หยดลงในอ่างอาบน้ำ และนวดบริเวณศีรษะ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และทำให้รู้สึกผ่อนคลาย อย่างไรก็ตามน้ำมันหอมระเหยบางชนิดมีความเข้มข้นสูง การสูดดมหรือการทาลงบนผิวหนังโดยตรง อาจทำให้แสบจมูก ระคายเคืองผิว และเกิดอาการแพ้ได้ จึงต้องเจือจางไปกับน้ำมันชนิดอื่นก่อนใช้ เช่นโจโจบาออยล์ทำกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลาย ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่แก้การปวดหัวได้ผลทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการเล่นโยคะ ฝึกการหายใจ นั่งสมาธิ ชมภาพยนตร์ เล่นเกมเพื่อผ่อนคลาย รวมไปถึงการฟังเพลง อย่างไรก็ตามเพลงที่เลือกฟัง ควรจะเป็นเพลงที่ฟังเพื่อผ่อนคลาย แบบมีจังหวะช้าๆ ฟังสบายๆ ไม่ควรจะเลือกเพลงที่มีจังหวะรุนแรง เพราะในบางคนอาจทำให้เกิดความรู้สึกตึงเครียดมากขึ้นได้ค่ะ ฝังเข็มถือเป็นการรักษาแบบแพทย์แผนทางเลือกที่เชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของพลังงานในร่างกายและช่วยบรรเทาอาการปวดหัวได้ อย่างไรก็ตามผู้ที่มีโรคประจำตัวควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อนรับการฝังเข็ม และควรจะเลือกฝังเข็มกับแพทย์ที่ได้รับใบอนุญาตฝังเข็มอย่างถูกต้องด้วยค่ะ ปรับการกินอาหารบางครั้งอาการปวดหัวก็อาจจะเกิดจากการไม่ได้กินอาหารทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลง ดังนั้นจึงควรต้องแบ่งการกินอาหารเป็นมื้อเล็กๆตลอดทั้งวัน แทนการกินอาหารมื้อหลักในปริมาณมาก ซึ่งช่วยทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่มากขึ้น โดยเฉพาะอาหารที่มีแมกนีเซียมสูง อย่างเมล็ดฟักทอง เมล็ดเชีย แอลมอนด์ ผักโขม และถั่วดำ ซึ่งอาจช่วยบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ นอกจากนี้อาหารบางอย่างที่เรากินอาจจะมีสารกระตุ้นให้เกิดอาการปวดหัว เช่น ผงชูรสในบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ชา กาแฟ และช็อกโกแลตที่มีคาเฟอีน เนื้อสัตว์แปรรูปอย่างเบคอนและไส้กรอกที่มีสารไนเตรตสูง และเนื้อสัตว์รมควันและชีสบ่มที่มีสารไทรามีน ผู้มีอาการปวดหัวบ่อยควรต้องหลีกเลี่ยงการกินอาหารเหล่านี้ค่ะ หลีกเลี่ยงปัจจัยที่กระตุ้นอาการปวดหัว การอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน เสียงดัง มีกลิ่นฉุน หรือกลิ่นเหม็น และในที่กลางแจ้งที่มีแสงแดดจัด อาจกระตุ้นให้เกิดอาการปวดหัวได้มากขึ้น โดยอาการปวดหัวของแต่ละคนนั้นอาจจะเกิดขึ้นในสถานการณ์ที่แตกต่างกัน เราจึงควรต้องสังเกตที่ปัจจัยกระตุ้นให้เกิดอาการปวดหัว แล้วหลีกเลี่ยงสถานที่นั้น ก็น่าจะช่วยทำให้อาการปวดหัวดีขึ้นได้ กินยาแก้ปวดหัวถ้าหากลองใช้วิธีอื่นๆที่กล่าวมาแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ผล อาจต้องเลือกใช้วิธีแก้ปวดหัวด้วยการกินยาแก้ปวดที่หาซื้อได้เอง เช่นยาพาราเซตามอล เป็นวิธีแก้ปวดหัวที่หลายคนคุ้นเคยกันดีนะคะ ก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดหัวที่ไม่รุนแรงมากให้ดีขึ้น ผู้ใหญ่ที่มีน้ำหนักตัว ห้าสิบ กิโลกรัมขึ้นไป ให้กินครั้งละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัม ทุก สี่ถึงหก ชั่วโมง และกินไม่เกิน สี่พัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะ นอกจากยาพาราเซตามอลแล้วบางคนก็อาจจะกินยาแก้ปวดหัวตัวอื่น เช่นยาไอบูโปรเฟน หรือยาแอสไพริน ซึ่งยามีข้อควรระวังคือไม่ควรจะใช้ในผู้ป่วยโรคตับโรคไต ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือด ยาไอบูโพรเฟนและแอสไพรินควรใช้ด้วยความระมัดระวังนะคะผู้ที่มีปัญหากระเพาะอาหารอักเสบหรือมีแผลในกระเพาะอาหารควรหลีกเลี่ยงการใช้และห้ามใช้ยาแอสไพรินในเด็กที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีเพราะอาจทำให้เกิดผลข้างเคียงที่เป็นอันตรายได้ค่ะ หากว่าเราดูแลตัวเองด้วยวิธีการแก้ปวดหัวที่แนะนำไปแล้วอาการยังไม่ดีขึ้นปวดหัวบ่อยปวดหัวรุนแรงควรต้องรีบพบแพทย์เพื่อตรวจหาสาเหตุและการรักษาอย่างเหมาะสมรวมทั้งผู้ที่มีอาการปวดหัวรุนแรงอย่างเฉียบพลันปวดหัวหลังประสบอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บที่ศีรษะหรือมีอาการผิดปกติอื่นร่วมด้วยเช่นมีไข้คอแข็งเกร็งผื่นขึ้นตาพร่าร่างกายอ่อนแรงสับสนพูดไม่ชัดและชักควรต้องรีบไปพบแพทย์ทันทีค่ะ
คุณผู้ชมคะบอกไว้เพิ่มเติมด้วยนะคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีอาการปวดหัวบ่อยๆรุนแรงแล้วก็รู้สึกชาแขนขาอ่อนแรงรวมทั้งมีอาการวิงเวียนศีรษะและอาเจียนร่วมด้วยเนี่ยอย่านิ่งนอนใจต้องรีบพบแพทย์เพราะว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณของโรคร้ายได้นะคะเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับนวัตกรรมนาโนกราฟีนที่เขานำมาใช้ในทางการแพทย์สักครู่เดียวค่ะ
ถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ไม่ว่าครั้งไหน ทีมชาติไทยก็สู้สุดใจในทุกสนาม และครั้งนี้คนไทยหัวใจนักสู้ก็พร้อมสู้สุดใจไปด้วยกัน ในการแข่งขันกีฬาซีเกม สอง พันยี่สิบสาม
ทุกสมาคมเนี่ยก็มีความพร้อมเราก็จะพยายามที่ทำเหรียญทองให้ได้มากที่สุดนะครับสำหรับอาหารและการสื่อสารเนี่ยก็ได้รับความอุปถัมภ์นะครับจาก ซี พี Group
เวลาเราไปแข่งต่างประเทศอาหารหลักของทีมเราเลยก็คือเกี๊ยวกุ้งรสชาติอร่อยด้วยมีพลังงานมีประโยชน์มีคุณค่าต่อความรู้สึกมี passion ในการไปแข่ง
เมนูที่ชอบก็เป็นอกไก่นุ่ม ซี พี Delight ค่ะ เพราะว่ามีโปรตีนสูงเหมาะสำหรับกีฬายกน้ำหนักค่ะ การที่เราได้โทรกลับมารับกำลังใจจากครอบครัวนี่ทำให้เรามีแรงที่จะสู้สุดใจแน่นอนค่ะ
เน็ตเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการแข่งขัน อีสปอร์ต เรื่องซิมก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ เพราะว่าการมีเน็ตที่ดีช่วยให้เราฝึกซ้อมได้ดีฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
พวกเราจะทำเต็มที่ที่สุดครับ
จบกีฬาซีเกมแล้วเนี่ยยังมีกีฬาอาเซียนพาราเกมแฟนๆชาวไทยอย่าลืมเชียร์นักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยสนุกไม่แพ้กีฬาคนปกติแน่นอนครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ ในวันนี้นะคะเรายังคงเกาะติดนวัตกรรมที่ล้ำสมัยอย่างนาโนกราฟีนที่เคยนำเสนอแล้วว่าสามารถที่จะนำมาใช้ได้ในหลากหลายอุตสาหกรรมด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก่อสร้างพลังงานรวมถึงในทางการแพทย์นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานสะอาดที่ไม่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมและไม่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยในสัปดาห์นี้ค่ะ จะพามาเจาะลึกถึงเรื่องของนวัตกรรมนาโนกราฟีนที่นำมาใช้ในอุตสาหกรรมการแพทย์นำมาใช้อย่างไรและมีประโยชน์อะไรบ้าง ไปติดตามด้วยกันค่ะ
ในทางการแพทย์กราฟีนถูกนำไปผสมกับเส้นใยนาโน เส้นใยเหล่านี้เมื่อไปถักทอแล้วสามารถเป็นนาโนเซนเซอร์ ให้ข้อมูลทางการแพทย์ได้ นอกจากนี้สามารถไปผลิตเนื้อเยื่อทดแทนอวัยวะที่สูญหายไปให้กับร่างกายได้
ถ้าถามว่ากราฟีนเอาไปใช้ในการแพทย์ได้ยังไงบ้างนะครับ อันนี้ต้องขอย้อนความนิดนึงนะครับ เรื่องงานวิจัยที่เรากำลังทำปัจจุบันเนี่ยเราเรียกว่างานวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนา ทรี ดี Bioprinting นะครับ หรือ ต่อไปนี้เราจะพัฒนาเป็น โฟร์ ดี ทรี ดี Printing หรือ โฟร์ ดี Bioprinting นะครับคำว่า Bioprinting ก็คือเป็นกระบวนการพิมพ์นะครับ ชิ้นส่วนต่างๆขึ้นมาที่สามารถเอามาใช้ในทางด้านชีววิทยาหรือทางการแพทย์ได้นะครับอย่างเช่นเราจะนึกถึงว่าในข่าวนะอาจจะมีการพิมพ์ ไตเทียมนะครับพิมพ์หลอดเลือดเทียมขึ้นมานะครับหรือในอนาคตเรามองว่าเราอาจจะพิมพ์ใบหูเทียมขึ้นมาหรือจมูกเทียมต่างๆขึ้นมานะครับซึ่งการที่จะ สามารถพิมพ์อวัยวะเทียมพวกนี้ขึ้นมาได้เนี่ยส่วนสำคัญมากที่สุดส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของวัสดุนะครับวัสดุที่จะสามารถ ขึ้นรูปแล้วเป็นอวัยวะเทียมได้คือต้องเป็นวัสดุที่มีความเข้ากันได้กับทางชีวภาพนะครับหรือ biocompatible material แต่ปัญหาของวัสดุกลุ่มนี้ก็คือเรื่องความแข็งแรงหรือการนำไฟฟ้าบางอย่างอาจจะไม่ดีมากพอเราเลยมีแนวคิดในงานทำวิจัยก็คือเราผสมกราฟีนนะครับลงไปในวัสดุกลุ่มนี้นะครับแล้วก็ ทำการปริ้นออกมาให้กลายเป็น อวัยวะเทียมต่างๆนะครับซึ่งข้อดีของวัสดุกราฟีนที่เราใส่เข้าไปนะครับก็คืออาจจะมีสมบัติเชิงไฟฟ้าที่ดีขึ้นนะครับหรือมีสมบัติเชิงกลที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็จากงานวิจัยหลายๆอย่างที่เราลองทำมาเนี่ยก็คือเวลาเราผสมกราฟีนลงไปในวัสดุเนี่ยก็จะทำให้ ตัวเซลล์ต่างๆที่เจริญเติบโตเนี่ยมีความมีความเป็นไปได้สูงนะครับที่เซลล์จะเจริญเติบโตได้เร็วมากขึ้นกว่าปกติครับต้องขอบคุณ ภาคอุตสาหกรรมต่างๆนะครับที่ร่วมช่วยกันผลิตกราฟีนขึ้นมานะครับซึ่งเป็นกราฟีนที่มีคุณภาพสูงเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถผลิตกราฟีนได้นะครับแล้วมาผสมกับวัสดุที่มีความเข้ากันได้ทางชีวภาพแล้วก็รวมกับการขึ้นรูปด้วยเทคนิคการพิมพ์สามมิตินะครับแบบชีวภาพหรือเรียกว่าเป็น ทรี ดี Bioprinting หรือ โฟร์ ดี Bioprinting ต่างๆเนี่ยนะครับก็จะทำให้เรามีความสามารถในการผลิตอวัยวะเทียมต่างๆขึ้นมาได้นะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นนะครับอาจจะจินตนาการถึงเมื่อเราอายุสูงมากขึ้นนะครับเข้าสู่ Aging Society เนี่ยเราจะมีปัญหาจากโรคหัวใจนะครับหรือมีปัญหาจากโรค หลอดเลือดตีบตันต่างๆนะครับถ้าเราสามารถนำวัสดุต่างๆเหล่านี้นะครับมาพิมพ์เป็นหัวใจเทียมหรือเป็นหลอดเลือดเทียมต่างๆได้ก็สามารถนำมาปลูกถ่ายแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของทั้งคนไทยแล้วก็ของคนในโลกเนี่ยดีขึ้นมาได้ครับผม
เรียกได้ว่ากราฟีนกรุ๊ปเป็นผู้ผลิตกราฟีนที่นำเอาเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดมาใช้นะคะ ส่งผลทำให้เราได้กราฟีนที่มีอนุภาคที่เล็กมากๆ เล็กที่สุดจนสามารถนำไปใช้ได้ในหลากหลายภาคอุตสาหกรรม และนี่แหละค่ะส่งผลทำให้อุตสาหกรรมของประเทศไทยเนี่ยยกระดับเทียบเท่ากับสากลได้เลย ถือเป็นนวัตกรรมที่น่าภาคภูมิใจนะคะ เพราะว่าทำให้โลกของเรานั้นสะอาดปลอดภัยได้อย่างยั่งยืนนั่นเอง มากันที่ช่วงสุดท้ายของรายการคนหลังข่าว เช่นเคยค่ะกับเรื่องราวดีๆที่ช่วยทำให้สังคมของเรามีความสุข มีรอยยิ้ม ด้วยการให้ความช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ที่กำลังได้รับความเดือดร้อน ด้วยการแบ่งปันและหยิบยื่นโอกาสที่ดีให้แก่กันและกัน ส่งผลทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้นค่ะ
โรงเก็บรถไฟประวัติศาสตร์ในโรงงานมักกะสันเป็นสถานที่จัดแสดงรถจักรในยุคสมัยต่างๆมากมายอยู่ในการดูแลของมูลนิธิรถไฟไทยเช่นรถจักรไอน้ำเล็กสูงเนินหมายเลข สามสิ สาม เป็นรถจักรไอน้ำขนาดเล็กและยังมีรถพยาบาลซึ่งเป็นรถไม้ที่เก่าแก่ที่สุดในสยาม ผู้ที่มีโอกาสได้เข้าชมพร้อมกับประธานมูลนิธิรถไฟเริ่มจากการกราบสักการะหลวงพ่อนาคปรกซึ่งมีประวัติยาวนานตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สักการะอนุสาวรีย์ในหลวงรัชกาลที่ห้า ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าอาคารคลังพัสดุโรงงานอาคารเก่าแก่ที่สวยงามโดดเด่นสร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ในอดีตเคยใช้เป็นอาคารซ่อมรถโดยสารและยังได้รับรางวัลอนุรักษ์ศิลป์สถาปัตยกรรมดีเด่นสิ่งที่มีคุณค่าและหาชมได้ยากคือรถจักรไอน้ำโบราณที่ดูเสมือนถูกเก็บซ่อนไว้ในสวนรอเวลาเผยโฉมอีกครั้งเพื่อบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่า ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรศิริพงษ์ผลิตพันธ์ประธานมูลนิธิรถไฟไทยกล่าวว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยได้จัดสรรงบประมาณเพื่อปรับปรุงอาคารสถานที่และรวบรวมรถจักรโบราณรุ่นต่างๆในอดีตมาจัดแสดงเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้
เราก้าวเข้าสู่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีเต็มนะเข้า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยเรามีของเก่ามากมายนะครับทีนี้การอนุรักษ์เนี่ยก็อยากจริงๆแล้วอยากให้คนรุ่นหลังนะช่วยกันอนุรักษ์นะครับวันนี้ในฐานะที่อดีตเราเกษียณมาแล้วจากรองผู้ว่าการก็เป็นคนที่ชอบของเก่าแล้วก็เป็นคนที่มีจิตอาสาในการจัดตั้งพิพิธภัณฑ์และมูลนิธิไว้ละส่วนการอนุรักษ์ตรงนี้เนี่ยก็เริ่มให้ละนะครับแล้วก็อย่างโรงประวัติศาสตร์ต้องขอบคุณการรถไฟนะที่ได้ลงทุนประมาณ สี่สิบสองกว่าล้านมากกว่า สี่สิบสอง ล้านในการสร้าง ปรับปรุงสถานที่แล้วก็สร้างลานสร้างอะไรนะก็เก็บ
นายธีรพงษ์นินประดับ พนักงานรถจักรมีความผูกพันกับรถไฟมาตั้งแต่เด็กจึงเข้าเรียนที่โรงเรียนวิศวกรรมรถไฟเป็นผู้ช่วยคนขับอีกเจ็ดปีจึงสอบเป็นพนักงานขับรถไฟ โดยเลือกขับรถจักรไอน้ำที่สำนักงานรถจักรธนบุรี
หนึ่งเลย ในครอบครัวผมพ่อผมเป็น พนักงานรถไฟเหมือนกันครับแต่อยู่เดินรถ เราก็จะผูกพันอยู่กับรถไฟมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งเมื่อก่อนพ่อผมอยู่หอสัญญาณก็จะมีรถจักรไอ้น้ำอยู่จอดอยู่ด้านล่างผมก็ไปหาพ่อที่ทำงานก็ประมาณว่า ไปขึ้นรถจักรไอ้น้ำแบบนี้ อยู่อย่างนั้น แล้วก็ มีความผูกพันอีกอย่างคือได้ขึ้นรถไฟตั้งแต่เด็กครับ แล้วก็ มีโอกาสเรียนช่างช่างยนต์ที่เทคโนสยาม คือเราใฝ่ฝันแล้วล่ะที่จะต้องขับรถไฟ
ผู้เข้าชมโรงงานมักกะสันต่างเห็นคุณค่าของสถานที่แห่งนี้ว่าควรเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และเรียนรู้ระบบรางโดยเฉพาะผู้ที่เรียนด้านโลจิสติกส์
ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสดีที่เราจะได้มาฟังท่านวิทยากรท่านผู้มีองค์ความรู้ แล้วเราก็ได้มาเห็นสถานที่จริงว่าโรงงานมักกะสันเนี่ย หน้าตาเป็นอย่างไรจากภาพที่เราคิด
โรงงานมักกะสันยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายที่บอกเล่าผ่านสถานที่อาคารรถจักรและสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆที่เกี่ยวข้องซึ่งแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไปแต่สิ่งที่หลงเหลือไว้คือองค์ความรู้ที่ควรอนุรักษ์ไว้เป็นประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้ภาคภูมิใจ และทั้งหมดนี้ในคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เพิ่มโอกาสให้ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองง่ายขึ้นอีกครั้ง หลังจากมีผู้ประกันตนใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการแล้ว ณ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นวงเงินยื่นขอสินเชื่อสูงถึง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท จากกรอบวงเงิน สามหมื่น ล้านบาท จึงเตรียมเปิดให้ขอรับรหัสเข้าร่วมโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนเพิ่มเติม ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen จี เอช บี All สำหรับผู้ประกันตนที่ต้องการไถ่ถอนจำนอง หรือ รีไฟแนนซ์ ที่ดินพร้อมอาคารห้องชุดจากสถาบันการเงินอื่น และให้เปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยสำหรับผู้ประกันตนที่มีบัญชีเงินกู้ที่กู้อยู่กับธอส.ที่มีวงเงินกู้คงเหลือไม่เกิน สอง ล้านบาทต่อหลักประกัน โดยคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ ห้า เท่ากับร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปี ปีที่ หก ถึงปีที่ แปด เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบร้อยละสองต่อปี และปีที่ เก้า จนถึงตลอดอายุสัญญา เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี ผ่อนชำระนานสูงสุด สี่สิบ ปี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง สิบสอง แห่ง สำนักงานประกันสังคมจังหวัด สาขาที่ท่านสะดวก หรือโทรศัพท์สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก หรือที่ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All Gen จี เอช บี All และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ